ไม่ได้มีแบรนด์แต่ทำไมถึงขายได้ขายดิบขายดี ครูดานิจะบอกคุณนะคะ การที่คุณไม่มีแบรนด์แต่คุณยังขายได้ขายดีอยู่ นั่นเป็นเพราะว่าคุณยังมีคู่แข่งน้อยค่ะ และพฤติกรรมของผู้ซื้อเนี่ย เขาชอบลองของใหม่ๆ เวลาคุณขายสินค้าอะไรไป เขาก็ซื้อของคุณไปลองจนพอใจ แต่ถ้าเผื่อเขาไปเจอสินค้าที่เจ้าอื่นขายแบบคุณเดะ สรรพคุณคุณภาพก็เหมือนคุณเด๊ะๆแต่ราคาถูกกว่าคุณ เขาจะหนีจากคุณไปซื้อเจ้าใหม่ค่ะ ดังนั้นการที่คุณบอกว่าไม่มีแบรนด์แต่ยังขายได้ นั่นเป็นเพราะว่าคู่แข่งคุณยังน้อย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คู่แข่งของคุณมันมีเพิ่มมากขึ้น นั่นแหละคุณจะขายสินค้าไม่ได้หรือขายได้น้อยลง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณต้องการสร้างยอดขายให้แบบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การสร้างแบรนด์เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องทำค่ะ ถ้าคุณอยากสร้างยอดขายให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง คุณต้องเริ่มสร้างแบรนด์เดี๋ยวนี้นะคะ